คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้นะครับมันเป็นการพูดคุยกันกรณีคุณนาครับซึ่งเธอเป็นแม่ค้าอ่องมันปูออกมาโพสต์ขอความเป็นธรรมหลังถูกแม่ปูนาฟ้าใสสั่งซื้อสินค้าแล้วโอนเงินมาไม่ครบเป็นเพียงบางส่วนเพื่อให้ส่งของไปให้ส่งผลให้ยอดมันมีการค้างชำระสะสมกว่า สี่แสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทอีกทั้งนะครับยังมีการกล่าวอ้างว่าสินค้าไม่ได้คุณภาพโดยไม่มีหลักฐานตีกลับมาทำให้เจ้าของสินค้าออกมาเรียกร้องให้มาเคลียร์หนี้ดังกล่าวคุณนาครับเปิดเผยว่ารู้จักกับแม่ปูนามานานกว่า เจ็ดถึงแปด ปีทำธุรกิจร่วมกันมาตลอดโดยที่ผ่านมานะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกันทุกครั้งที่มีการสั่งของจะจ่ายกันเป็นล็อตแต่ปัญหามันเริ่มเกิดขึ้นเมื่อเศรษฐกิจมันย่ำแย่และก่อนที่แม่ปูนาไปออกรายการโหนกระแสกับคุณจักรบุ๋มเชิญยิ้มก็มีการพูดคุยกันว่าจะมีการเคลียร์ยอดเก่าที่ค้างอยู่ราว แปดหมื่น บาทและหลังจากรายการออกอากาศไปเมื่อ สอง เมษายน หกเจ็ด แม่ปูนาก็ได้มีการโอนเงินมาให้ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อให้แม่ค้าทำทุนซื้อของไปผลิตอ่องมันปูเพิ่มเติมเพราะคาดหวังว่ายอดสั่งซื้อจะเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นก็มีการส่งของไปต่อเนื่องแต่การโอนเงินกลับเป็นยอดใหม่ที่ต้องส่งของเพิ่มเติมไม่ใช่การชำระหนี้เก่าแม้ยอดค้างจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่แม่ค้าก็ยังคงส่งของให้เพราะเห็นว่าเคยร่วมงานกันมาอย่างยาวนานอีกทั้งเข้าใจว่าแม่ปูนาเนี่ยก็ยังมีเงินที่คุณจักรบุ๋มติดหนี้อยู่แต่ไม่รู้รายละเอียดว่าติดหนี้กันเรื่องอะไรจนกระทั่งแม่ปูนาให้แม่ค้าเนี่ยส่งสินค้าไปออกงานครัวคุณต๋อยที่หาดใหญ่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มิถุนายน หกเจ็ด แม่ค้าขอโอนเงินก่อนส่งของแต่แม่ปูนาโอนมาเพียง หนึ่งแสน บาทขณะที่ของที่ส่งไปให้ก็มีมูลค่าเกือบ สองแสน บาทต่อมาเนี่ยแม่ค้าติดต่อไม่ได้อีกเลยกระทั่งวันงานแม่ปูนาติดต่อมาให้ส่งของไปเพิ่มเติมแต่เมื่อขอให้มีการโอนเงินแม่ปูนากลับบอกว่าไม่มีเงินและอ้างว่าสินค้าไม่สามารถขายได้โดยไม่มีหลักฐานใดๆวันหนึ่งที่มีการทะเลาะกันครับมีการสรุปยอดค้างอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทไม่รวมค่าขนส่งแม่ปูนาจึงขู่ว่าหากไม่ส่งของจะนำค่าเสียหายจากคุณต๋อยมาหักลบยอดที่ค้างอยู่ทำให้คุณนาเนี่ยนะครับจำใจต้องส่งของให้อีกพร้อมได้รับการโอนเงินมาเพียง หนึ่งหมื่น บาทในวันที่ สิบหก มิถุนายนและอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนซึ่งเป็นยอดโอนครั้งสุดท้ายที่ได้รับหลังจากนั้นครับเขาไม่สามารถติดต่อแม่ปูนาได้อีกเลยจนกระทั่ง สิบสาม กรกฎาคม หกเจ็ด แม่ปูนาเนี่ยมีการติดต่อผ่านทางคนรู้จักแต่ไม่ใช่เพื่อตกลงเคลียร์ยอดหนี้กลับเป็นการขอสินค้าเพิ่มเติมเพราะสินค้าใหม่ที่แม่ปูนาไปเอามาจากจังหวัดเชียงใหม่มันขายไม่ได้คุณนาครับจึงปฏิเสธการติดต่อเพราะต้องการได้เงินคืนต่อมาครับ แปด เมษายน หกแปด คุณนาตัดสินใจโทรหาแม่ปูนาเพื่อขอเคลียร์หนี้เพียง ห้าหมื่น บาทซึ่งแม่ปูนารับปากแต่ภายหลังก็อ้างว่าไม่มีเงินเพราะไปทำธุรกิจบ่อปลาและโอนมาให้แค่ หนึ่งหมื่น บาทก่อนจะหายเงียบไปพร้อมกล่าวขอโทษแบบขอหลบหนีไปช่องทางธรรมชาติคุณนาระบุนะครับว่าเขารู้สึกเสียใจเพราะตลอดเวลาที่ทำธุรกิจร่วมกันมา ได้ส่งของจนแม่ปูนาเนี่ยได้มีชื่อเสียงแต่ตัวเองกลับต้องเป็นหนี้รถก็ถูกยึดไม่มีแม้แต่ความเห็นใจจากอีกฝ่ายแม้ตนจะเคยเห็นใจแม่ปูนาในวันที่เคยโดนโกงแต่สุดท้ายต้องออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมขอให้มาเคลียร์หนี้ที่ค้างไม่ว่าจะยอดเต็มหรือบางส่วนเพื่อให้ตนได้มีโอกาสตั้งหลักใหม่ในชีวิตด้านแม่ปูนาครับหลังจากมีเรื่องราวขึ้นมานี้นะครับแม่ปูนาก็ออกมาโพสต์ข้อความพาดพิงถึงสารตั้งต้นตัวต้นเรื่องที่ทำให้แม่ปูนาเนี่ยมีปัญหาโดยแม่ปูนาระบุนะครับว่าเนื่องจากวันนี้มีการพาดพิงรายการโหนกระแสเรื่องเงินเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันไม่ใช่ความจริงหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์มีการพาดพิงเพจซ้อว่าเราโทรไปขอไม่ให้เล่นข่าวซึ่งไม่มีการติดต่อกับซ้อและซ้อไม่ได้มีการติดต่อมาล้านเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีเพจติดต่อมาสอบถามข้อเท็จจริงจากเราจริงซึ่งเราได้มีการขอไว้ว่าอย่าเพิ่งเล่นข่าวนะแต่ไม่ใช่เพจซ้อตามที่ได้พิมพ์ไปก่อนหน้านี้เรื่องราวการทวงยอดครั้งนี้มันจะไม่ซับซ้อนใดๆเลยครับคุณผู้ชมถ้าไม่มีอะไรลับลมคมในอะไรซ่อนอยู่ในเรื่องราวติดตามหากันมานานอยากเคลียร์ยอดมานานในเมื่อเจอกันแล้วก็ควรจ่ายแล้วจบต่างคนต่างไปทำมาหากินเส้นทางใครเส้นทางมันเราก็รับปากว่าเราจะเคลียร์ยอดกันแต่หลังจากจับต้นชนปลายได้แล้วมันไม่ใช่การทวงยอดเพื่อต้องการเงินมันเป็นการยืมมือมาทวงยอดเพื่อฆ่าคนให้ตายไปจากสังคมจากที่มันควรจะจบง่ายๆมันก็เลยต้องใช้เวลากันหน่อยฝากถึงสารตั้งต้นความวุ่นวายในครั้งนี้นิสาจะโง่ควรโง่คนเดียวอย่าดึงคนอื่นมาร่วมโง่ด้วยจะเฮ่ก็เฮ่คนเดียวอย่าดึงคนอื่นมาแปดเปื้อนด้วยคุณอยู่บึงกาฬแต่ยืมมือและออกคำสั่งอีกคนที่อยู่ลำพูนให้ออกมาพิมพ์โน่นนี่ส่งข้อมูลนี้ตามคำสั่งการของคุณซึ่งในรายการโหนกระแสวันนี้ครับนิสานะครับซึ่งเธอเป็นอดีตแอดมินของแม่ปูนาก็มานั่งร่วมพูดคุยในรายการด้วยนะครับและบอกว่านอกเหนือจากคุณนามันยังมีผู้เสียหายอีกมากมายที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อนจากแม่ปูนาซึ่งมีการทักมาหานิสาให้นิสาช่วยเพราะไม่มีใครกล้าออกมาสู้เพราะแม่ปูนาเนี่ยหลังจากมาออกรายการโหนกระแสก็ไปแสดงตัวว่าเป็นคนดังกระแสสังคมเนี่ยแห่ไปชื่นชมเขาเยอะทั้งนั้นที่จริงแล้วเนี่ยภาพที่ออกทีวีกับตัวจริงไม่เหมือนกันเลยวันนั้นที่เขามานั่งในรายการโหนกระแสเราเห็นแล้วไม่เหมือนกับคนที่เรารู้จักและร่วมงานด้วยเราเห็นว่าเขาเนี่ยวางแผนยังไงบ้างวางแผนว่าจะไปชูป้ายจะลงไปดิ้นจะให้คนสนใจให้สื่อมาช่วยจะได้ดังๆวางแผนว่ามาออกรายการโหนกระแสแล้วจะขายของดียังไงเอาชื่อรายการไปอ้างเอาชื่อพี่หนุ่มเนี่ยไปอ้างจนคนที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยเขาไม่มีใครกล้าออกมาสู้เลยภายหลังจากพี่หนุ่มกรรชัยครับได้ยินประโยคนี้จากทางฝั่งของนิสานะครับพี่หนุ่มก็บอกว่า วางแผนเนี่ยพี่คิดว่าถ้าใครจะวางแผนแต่ถ้าพี่ไม่เชิญมาออกมันก็ออกไม่ได้ส่วนการอ้างชื่อไม่ใช่ใครจะเอาไปอ้างได้งั้นทุกคนที่มาออกรายการก็เอาชื่อผมไปอ้างงั้นผมก็ต้องไปรับผิดชอบงั้นหรือมันก็ไม่ใช่ต้องเข้าใจพี่ด้วยว่าหลังจากเดินออกจากรายการนี้ไปแล้วไปทำเรื่องไม่ดีพี่ต้องมารับผิดชอบหรอเรื่องนี้คิดว่ามันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของแต่ละคนซึ่งอันนี้ไม่ได้หมายถึงแม่ปูนานะแบบมาที่นี่มาชุบตัวไปได้แสงไปทำเรื่องไม่ดีไปทำเรื่องเลวระยำสุดท้ายคุณก็ต้องรับผิดชอบชีวิตคุณไป จะมาบอกว่าเป็นเพราะรายการผมว่ามันไม่แฟร์นิสานะครับเธอยังบอกอีกว่าเนี่ยไปทำงานเป็นแอดมินหลังบ้านให้กับแม่ปูนาเนี่ยได้ สามถึงสี่ วันเราเห็นอะไรหลังบ้านแบบเยอะมากเห็นว่าเขาเนี่ยวางแผนร่วมกับเจ้าหนี้แม้กระทั่งฉากปิดหูร้องกรี๊ดตอนที่มาออกรายการโหนกระแสกับจักรบุ๋มเขาก็วางแผนซักซ้อมมาแล้วเรามีแชทมีอะไรทุกอย่างพร้อมเอามาเปิดในรายการด้วยแม่ปูนาชี้แจงในรายการครับกรณีการติดหนี้คุณนาซึ่งเธอก็มีการย้อนเล่าว่า สิบสอง กรกฎาคม หกเจ็ด ตอนนั้นเราพยายามติดต่อคุณนาเราโทรไปเขาก็ไม่รับทักหาก็ไม่ตอบตอนนั้นเราได้เงินก้อนใหญ่มา แปดหมื่น บาทเราพยายามจะเคลียร์ก้อนนี้เราไม่กล้าโอนเพราะยังติดต่อเขาไม่ได้กลัวว่าโทรศัพท์จะไปอยู่กับคนอื่นกลัวว่าเขาจะไม่ปลอดภัยให้คนรู้จักเนี่ยไปติดตามตามหาเขากลัวว่าเขาจะประสบอุบัติเหตุเป็นอะไรหรือไม่ยอมรับว่าตอนนั้นเราไม่ได้โอนเงินให้กับเขาจากนั้นเขาก็หายไปนานเลยจนเขาทักมาอีกรอบมาบอกว่านักข่าวติดต่อมาขอข้อมูลให้โทรมาด่วนเราบอกว่าเรากลัวมิจฉาชีพเราไม่กล้าโอนเงินให้กับเขาบอกให้เขาเนี่ยรับสายบอกให้โทรมาอยากจะยืนยันว่าเป็นเขาจริงๆถึงจะกล้าโอนให้ต่อมาฝ่ายคุณนาครับมีการเปิดคลิปเสียงที่เป็นบทสนทนาทางโทรศัพท์ที่แม่ปูนาเนี่ยโทรมาไล่บี้บังคับจะเอาของจากคุณนาบอกว่าการที่คุณนาไม่ส่งของให้เขาเขาขายไม่ได้ถูกครัวคุณต๋อยปรับจะต้องทำยังไงต้องเอาค่าปรับที่แม่ปูนาโดนปรับมาหักลบกบหนี้กับคุณนาถ้าคุณนาไม่ส่งของให้ก็ถือว่าหักหนี้กันไปเลยคำถามคือจะทำแบบนั้นได้ยังไงเพราะคุณนาเองก็เดือดร้อนเพราะแม่ปูนาไม่เคลียร์หนี้ให้เขาเลยไม่มีเงินทุนจะทำของให้เขาแล้วแม่ปูนาครับมีการพยายามชี้แจงว่าของล็อตใหญ่ที่คุณนาส่งของมาให้ไปขายที่หาดใหญ่เนี่ยมันเสียมันไม่ได้คุณภาพมันขายไม่ได้ทำให้แม่ปูนาเนี่ยถูกครัวคุณต๋อยปรับเสียหายเหมือนกันเราก็ต้องไปบอกเขาว่ามันไม่ใช่การเล่นขายขนมกันนะมันจริงจังจะทำแบบนี้ไม่ได้แม่ปูนาบอกนะครับว่าเราได้รับความเสียหายมากมายจากบริษัทขนส่งเอาของเราไปทำแล้วมันเสียเราเสียหายเป็นล้านเราต้องรับผิดชอบอีกหลากหลายยอดที่เกิดความเสียหายจากธุรกิจแต่สุดท้ายครับแม่ปูนาบอกว่าเราก็จะเคลียร์หนี้ให้กับคุณนาทั้งหมดโดยการโอนเงินในรายการไปเลย ห้าหมื่น บาทแรกวันที่ห้าพฤษภาคมจะโอนอีก ห้าหมื่น บาทแล้วก็จะเคลียร์ทุกๆวันที่ห้างวดละ ห้าหมื่น บาทเป็นอย่างน้อยโดยให้ทำสัญญาได้เลยโดยที่คุณนาไม่ต้องสละสิทธิ์การเอาผิดทางอาญาขณะเดียวกันครับภายหลังการโอนเงินไป ห้าหมื่น บาทก็เหมือนว่าทางแม่ปูนาเนี่ยจะหันเหมาทางนิสาครับมีการโต้กันเดือดเลยโดยเฉพาะบอกว่านิสาเนี่ยเป็นมิจฉาชีพโดยแม่ปูนาบอกว่าเพราะตอนที่แม่ปูนาไปออกโหนกระแสเมื่อปีที่แล้วจู่ๆเนี่ยนิสาก็ทักมาหาว่าเขาเนี่ยไปเปิดช่อง TikTok ใช้ชื่อว่าแม่ปูนาพระรามสองรับออเดอร์ลูกค้าใช้บัญชีม้ารับเงินแล้วมีคนมากมายไปสั่งของกับเขาแล้วไม่ได้ของตอนที่เขาสมัครเสร็จเขาก็มาหาเรามาขอเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับเรา มาบอกให้เราเนี่ยปรับลุคใหม่มาให้เราเนี่ยไปถ่ายรูปกับพี่หนุ่มกับพี่กันจอมพลังบอกว่าจะเอามาโพสต์ขายของมาขอให้เราอัดคลิปไปลงในช่องเขาเพื่อรับประกันว่าเขาไม่ใช่ช่องปลอมนิสาบอกว่าเราสมัครช่อง TikTok ใช้ชื่อปูนาฟ้าใสจริงแต่เราเป็นช่องตัวแทนมีคลิปที่แม่ปูนาพูด confirm ให้เราเองว่าเราไม่ใช่มิจฉาชีพเราเป็นตัวแทนเราจะไปบังคับเขาพูดได้ยังไงแม่ปูนาบอกว่าที่แม่เป็นหนี้คุณนาเราพร้อมรับผิดชอบอยู่แล้วเราพร้อมใช้เงินคืนทุกบาทแต่ที่มาเปิดหน้าออกโหนกระแสวันนี้เพราะเราต้องการจะมาเคลียร์กับมิจฉาชีพคนนี้ที่เขาไปหลอกลูกค้าแล้วทำให้ลูกค้ามาทวงเอาเงินคืนจากเราเราเดือดร้อนหนักมากขณะเดียวกันแม่ปูนาบอกว่านิสายังกุเรื่องสร้างเรื่องมารังแกเราเรื่องครอบครัวเรื่องการที่เรารับเลี้ยงเด็กปลอมแปลงเป็นพมโทรมาหาเราบอกว่าจะเข้ามาจัดการเรื่องเด็กสามคนที่เราเลี้ยงเอาไว้ว่าไม่ใช่ลูกเราเหมือนจะมาข่มขู่ว่าเราเป็นผู้ป่วยจิตเวชดูแลเด็กไม่ได้เรายอมรับว่าเราป่วยจริงรักษาตัวจริงแต่เราก็รักษาตัวพยายามยืนให้ได้แต่การที่เขามาสร้างปมในใจเด็กตั้งใจโจมตีมาลงที่เด็กเรารับไม่ได้เรื่องนี้ก็มาลงที่เราอย่าไปยุ่งอะไรกับเด็กนิสาบอกนะครับว่าเธอมีการโพสต์พาดพิงเรื่องเด็กก็โพสต์จริงแต่ว่าไม่ได้พาดพิงใครเราโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของเราและก็ไม่ได้ระบุแต่ป้าปูนาเนี่ยเปิดหลักฐานว่านิสามีการเอาภาพที่เขาแอบเซฟไปจากแชทหลังบ้านเราไปโพสต์สื่อถึงเราป้าปูนาบอกนะครับว่าเรื่องเราเป็นหนี้ก็มาเคลียร์หนี้แต่อย่ามาชกใต้เข็มขัดอย่ามาใช้วิธีสกปรกทำลายกันเพราะนิสาไปติดต่อคู่กรณีแล้วเอาข้อมูลจากเจ้าหนี้เรามาแฉเราทำเหมือนทวงหนี้แต่ไม่อยากได้หนี้ทวงหนี้ทวงเงินแต่ไม่เอาเงินเหมือนจงใจทำลายกันให้เราอยู่ในสังคมไม่ได้มากกว่าอย่างไรก็ตามครับหลังจบรายการโหนกระแสนะครับทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวอีซ้อก็ออกมาโพสต์ว่าแม่ปูนาฟ้าใสยอมชดใช้หนี้ให้คุณนาผู้ผลิตอ่องมันปูโดยวันนี้จ่ายให้งวดแรกไปก่อน ห้าหมื่น บาทในรายการและจะงวดที่สองวันที่ห้าพฤษภาคมอีก ห้าหมื่น บาทหลังจากนั้นทยอยจ่ายโดยแบ่งเป็นงวดงวดละ ห้าหมื่น บาททุกวันที่ห้าจนครบยอดหนี้จำนวน สี่แสนห้าหมื่น บาทส่วนปัญหาแม่ปูนากับคุณนิสาสาวแว่นอดีตแอดมินดูเหมือนยังคาราคาซังกันอยู่แต่โดยรวมพี่แว่นดูทรงแล้วไม่เบาเหมือนกันเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าไม่สายอย่ามาออกโหนกระแสเจ็บทุกราย